สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปูก็จะพาขับรถไปฟิวเจอร์รังสิตนะคะ จากที่บ้านก็ไปประมาณ 9 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางเลยนะคะ ถนนก็ทำไม่เสร็จสักที ติดสุดๆ รถติดแบบนี้ระหว่างทางเราแวะซื้อน้ำดื่มก่อนดีกว่า พอดีเห็นมะพร้าวน้ำหอม แวะซื้อมะพร้าวน้ำหอมก่อนดีกว่า มะพร้าวน้ำหอม อ่ะ กินนำกันพี่น้อง เราจ้า พอดีระหว่างเดินทางมาน่ะ รถมันติดโพด แม่ปูเลยแวะสะพานฟ้า สะพานแดง ซื้อบักพร้าวน้ำหอม กินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ระยะการเดินทางแม่ปูกะมาฮอดฟิวเจอร์แล้ว แม่ปูกะขอขอบคุณมากเด้อค่ะ ที่ติดตามแม่ปูพาแซ่บ